สวัสดีครับชาว Socialcam ตอนนี้เป็นการ์ตูนเรื่อง Double Tap featuring เบสสวยนะครับ เราก็มาดูตัวละครตัวต่อไปของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ คือน้องเบสสวย อ่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเบสค่ะสวยด้วย
มาท สวยด้วยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคนนี้คนนี้โปรไฟล์โปรไฟล์นี่เขาเปิดที่ไหนบ้างครับ
ค่ะ
โปรไฟล์เปิดที่ไหนบ้าง
เปิดที่ ที่สน็อปค่ะ แล้วก็ที่งาน Absolute Vodka ที่พารากอนพาร์คค่ะ แล้วก็ แล้วก็โพไซดอนค่ะ แล้วก็มีร้านฟรีไนท์อยู่
โพไซดอนด้วย
<laughs> แล้วก็มีร้านฟรีไนท์อยู่ นู่นเลยสายสี่
แล้ววันนี้เรากำลังจะไปไหนกันครับ
ไปไปเปิด backup ให้พี่ๆ Double Tap ค่ะที่
ทำมือ double tap สิครับ
พิษณุโลก
ทำมือ double tap ไอ้ยา แล้วคุณเป็นใครครับ ซื้อหมวก
เอ้ย
ซื้อหมวกมาจากไหนครับ
อันนี้ซื้อมาจากที่เอ่อ แพลทินัมนะครับ ประตูน้ำนะครับ
ทำมือ double tap สิครับ ไอ้ยา
โอ้ยพี่นึกออกแล้วพี่พี่แมนใส่อันนี้แล้วเหมือนอะไร